คอมเมนต์แตกชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกันประเด็นป้าแมวและยุ้ยจีรนันท์ ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มถูกโยงอักษรย่อ ยจรน มนจ หลังจากที่ป้าแมวดาวพระศุกร์หรือรุ่งกานดาได้ออกมาเผยว่ามีดาราบางคนไม่ขอเอ่ยชื่อออกสื่อว่าจะดูแลป้าตลอดชีวิตซึ่งก็ไม่ได้มาดูแลอะไรป้าเลยเขาออกสื่ออยู่เรื่อยคนก็ไปชมว่าสวยแล้วยังใจดีขอโทษนะคะแม้แต่สลึงเขาก็ไม่เคยออกให้สักบาทซึ่งล่าสุดสาวยุ้ยก็ได้ออกมาเคลียร์ในส่วนของตัวเองแล้วว่าไม่เคยพูดเรื่องที่จะช่วยป้าแมวตลอดชีวิตมีคนส่งภาพข่าวป้าแมวมาให้ช่วยโพสต์ลงไอจียุ้ยแค่อยากเป็นกระบอกเสียงเท่านั้นและต้องขอโทษกับเรื่องราวดังกล่าวหลังจากที่ยุ้ยได้ออกมาเคลียร์ในส่วนของตัวเองแล้วค่ะในโลกโซเชียลต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิก็เกินไปจริงๆพอเขาไม่ช่วยเอาเขามาว่าไม่ไหวอ่ะเชื่อเจตนาน้องยุ้ยครับแล้วตอนป้ามีเงินป้าได้แบ่งให้เขาใช้ด้วยไหมญาติเขาก็ไม่ใช่ตอนหาได้เอาไปไหนหมดไม่ควรเลยจริงๆที่ออกมาพูดแบบนี้ป้าก็เป็นนักแสดงมาหลายเรื่องแล้วช่วงมีงานทำไมไม่เก็บเงินคนเขาก็มีภาระครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบค่ะป้าใครช่วยก็เยินยอใครไม่ช่วยก็ว่าเขามันใช่เหรอคะเงินทองหายากมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะให้หรือไม่ให้เขาช่วยลงให้คนช่วยก็ดีแล้วเป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ